สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้อง14 Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอบถามความคิดเห็นนะคะ จากตัวละครในเรื่องค่ะว่าหลังจากที่เรารับชมละครเสร็จแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ แล้วจะไปสอบถามว่าแต่ละคนนั้นรับบทเป็นอะไรเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับสองดารานักแสดงนะคะ แล้วก็ผู้กำกับของเราค่ะ วันนี้จะมาสอบถามความคิดเห็นนะคะว่า หลังจากที่รับชมการแสดงของห้องเราจบแล้วนะคะ ความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ เชิญค่ะ
ก็คือเป็นผู้กำกับนะคะ ก็ตอนตอนเลือกเอ่อ reference หนังนะคะ ก็รู้สึกแบบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นปัญหาในโรงเรียนแล้วก็เป็นอะไรที่หายากมากอุปสรรคก็เยอะมาก
อ่ะเชิญค่ะ
ก็ยากเลยค่ะ มันไม่มีอะไรนอกจากยากแล้วก็ได้ประสบการณ์นิดหน่อยก็สนุก
และรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นเป็นเป็นนักแสดงฉากฉากที่สาม
แล้วคุณมีส่วนร่วมอะไรในการแสดงไหมคะ
มีค่ะฉากที่อยู่น่าจะสาม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ แล้วก็อยู่กับอีกสองดารานะคะ ในห้องของหนังนะคะ จะถามความรู้สึกค่ะว่า หลังจากที่ชมเสร็จแล้วนะคะ มีความรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกมีส่วนร่วมในการถ่ายหนัง แล้วก็เป็นตัวสำคัญในบทค่ะเพราะว่าต้องวิ่งไปตามเพื่อน
และในเรื่องนะคะ มีความรู้สึกยังไงที่แบบเวลาถ่าย
ตื่นเต้นมากค่ะ
และรับบทเป็นอะไรคะ
แล้วบทเป็นเพื่อนในห้องค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปสัมภาษณ์นักแสดงนำของเรื่องนะคะ ว่าหลังจากที่แสดงแล้วนะคะ แล้วมีความรู้สึกยังไงกับบทของตัวเองค่ะเชิญค่ะ มีความรู้สึกยังไงกับบทตัวเองคะ ง่วง โอเคค่ะแล้วหลังจากที่ได้ชมละครที่ตัวเองแสดงแล้วมีความรู้สึกไงคะ สนุกดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับดาราที่สวยที่สุดในเรื่องนี้นะคะ เราจะมาถามความรู้สึกนะคะว่า เป็นยังไงนะคะเราหลังจากที่รับชมการแสดงจบแล้ว และได้รับบทเป็นอะไรคะคุณได้รับบทเป็นอะไรคะ
ได้รับบทเป็นเพื่อนตัวร้ายค่ะ
และรู้สึกยังไงที่ได้รับชมการแสดงจบ
ก็รู้สึกว่าไม่เป็นตัวจริงเลยเพราะว่าตัวจริงเป็นคนดีมาก ในเรื่องก็จะดูร้ายหน่อยแต่ก็จิตใจเป็นคนใจดีค่ะ
อ่ะโอเคนะคะ ก็คงจะสวยที่สุดในกองละขอบคุณค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับนักแสดงอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคนนี้เป็นเพื่อนที่ทำให้เพื่อนกับเพื่อนขัดขากันเองค่ะ เราจะมาถามความรู้สึกนะคะว่าเล่นเรื่องนี้แล้วเป็นยังไง และรับบทเป็นอะไรค่ะรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นเพื่อนสนิทครับที่อยู่คนละห้องแต่เตะบอลด้วยกัน
ค่ะ และหลังจากที่แสดงเสร็จและรับชมจนจบมีความรู้สึกยังไงกับหนังที่แสดง
รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ดีครับเพราะไม่เคยได้แสดงเลย
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ นักแสดงนำทั้งชายและหญิงของเรื่องค่ะ เราจะมาถามความคิดเห็นนะคะว่าหลังจากที่ทำการแสดงจบแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้เป็นยังไงที่ได้ทำการแสดงค่ะจะมาถามนักแสดงหญิงนะคะว่าได้รับบทเป็นอะไร
เป็นนักแสดง EP สองค่ะ
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงคะหลังจากที่ทำการแสดงจบ
ก็รู้สึกดีใจที่หนังออกมาดูดี
และได้ชมคลิปที่ตัวเองเล่นเนี่ย
ได้ชม
แล้วรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นผู้กระทำครับทุก EP เลยโดนทุกโดนทุกอย่าง
ความรู้สึกเป็นยังไงคะที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้
รู้สึกว่าเขินมันขัดกับบุคลิกตัวเอง
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์นักแสดงในห้องเรานะคะ ก็อาจจะมีความวุ่นวายไปบ้างนะคะ แต่ก็จบไปด้วยดีค่ะสำหรับการสัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ